ป๊บนึงครับครับ
เปิดยัง
ไปยืนรอ
นี่คือถ้ำคูหาวารี คูหาแปลว่าถ้ำวารีแปลว่าน้ำ ถ้ำที่นี่จะมีน้ำอยู่ตลอดเวลาและมีพญานาค ด้วยพญานาคเขาเป็นกายทิพย์ เขาไม่ได้เป็นตัวแต่บริวารเขาพวกงูจริงจะอยู่ ชาวบ้านที่นี่เขาเคารพมากเขาเลยไม่แสดงสำริดอิทธิฤทธิเดชอะไรที่ให้เห็นแต่ถ้าใครลองทำอะไรผิดหน้าดูเดี๋ยวเขาจะแสดงให้ดู แต่ว่าที่นี่พระสงฆ์ดีๆก็อยู่เยอะแล้วเขาก็เลยอยู่เงียบๆสงบๆนะเพราะฉะนั้นคนที่ได้มาที่นี่ต้องมีบุญนะเขายังไม่ต้องการเปิดรับคนสักเท่าไหร่แต่ในอนาคต ความเจริญก็จะเข้ามา นี่คือดูถ้ำคูหาวารี
เออใช่
มาแล้วเอาน้ำวักหน้าเอาไปดื่มดูได้เนี่ย
ไอ้นี่ปีอะไรไม่รู้ต้องถามไอ้
ลักษณะของไม้นั้นเหมือนนาคเลยนะเหมือนมากเลยเกือบเหมือนมีปลาด้วย
อะไรให้หน่อยให้
มีปลา
เนี่ย
นั่นถ้ำทางเข้า
ให้พี่โจ้อะที่รูปหล่อเนี่ยที่รูปหล่อเนี่ย
มีโพรงด้วยนะนี่รวงเขาเรียกรวงผึ้ง
ตักน้ำ ไอ้ที่รูปหล่อตักน้ำอ่ะ
รวงผึ้งเดี๋ยวพระอาจารย์ดื่มก่อนคนแรกแล้วกุ้งตักให้หน่อยก็ได้หรือใครตักก็ได้
ตักอะไร
จะดื่ม